มาแนะนำนะคะ บ้านไหนที่น้องอายุค่ะ หนึ่งถึงสอง ปีนะคะ เวลาใช้สีนะคะ คุณแม่แทบเตรียมกระดาษเปล่าขาวๆแบบนี้ค่ะ แม่สังเกตนะคะ น้องเขาจะระบายขีดเส้นแบบนี้ แล้วก็หัวเราะเอิกอักอันนี้คือพัฒนาการอย่างหนึ่งของเขาค่ะ เรียกว่านะคะเป็นการวาดเส้นแบบ random scribbling นะคะ เด็กอายุนะคะตั้งแต่ หนึ่งถึงสอง ปีนะคะ เขาจะมีความสุขสนุกสนานนะคะ ในการลงสีค่ะ เขาจะเรียนรู้ค่ะผลงานของเขาเองนะคะ ผ่านการลงสีแบบนี้เลยค่ะคุณแม่ค่ะ การที่นะคะน้องได้ลงสีไปนะคะ ไม่มีกฎไม่มีเกณฑ์นะคะ จะทำให้น้องๆนะคะคลายความเครียดแล้วก็เพิ่มความสนุกสนานค่ะ เขาจะลงสีตามร่างกายของเขาค่ะ ไม่ว่าเอียงไปทางนี้นะคะ โค้งไปทางนั้นค่ะ จะเป็นอีกหนึ่งนะคะ การส่งเสริมพัฒนาการนะคะ และใช้เวลาว่างของเด็กตั้งแต่อายุ หนึ่งถึงสอง ปีนะคะ อย่างเป็นประโยชน์จะบอกว่ามีประโยชน์มากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะ การเรียนรู้เรื่องสีนะคะ แล้วก็ทำผลงานของตัวเองนะคะ คุณแม่คะแล้วยังสร้างความสนุกสนานนะคะ เพิ่มความคิดสร้างสรรค์ค่ะ รวมทั้งพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กค่ะ วิธีการเลือกสีก็เหมือนเดิมค่ะสำหรับเด็กนะ เราเลือกสีนะคะที่ออกชัดเจนนะคะ แล้วก็เนื้อนุ่มนะคะ ระบายลื่นนะคะ เด็กๆก็จะได้ระบายอย่างสนุกสนานนะคะ คุณแม่ที่สนใจนะคะ กดด้านล่างได้เลยนะคะ วันนี้นะคะมีให้เลือกหลากหลายแบบนะคะ กิจกรรมระบายสีนะคะ ไม่ว่าครูหมอนะคะ หรือว่านะคะนักวิชาการที่เชี่ยวชาญด้านเด็กนะคะ บอกได้เลยว่าเป็นกิจกรรมนะไม่อยากให้พลาดเลยนะคะ เป็นกิจกรรมที่ดีๆ ง่ายๆ แต่ว่าได้ประโยชน์มากจริงๆนะคะ วันนี้นะคะอย่าลืมค่ะสี Good Time ค่ะ Have a good day with a good time นะคะ